ครับวันนี้ครับก็เป็นเวลา 4:30 ก็เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปที่ชลบุรีนะครับ ไปเพื่อถ่ายรูปนะครับ เพื่อลองกล้อง Nikon Zfc นะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ในรถเลยนะครับ ไป
ของไปวางเลยนะ
จัดไป
เราจะไปชลบุรีกันนะครับ แล้วเราก็จะไปลองกล้องนะครับ Nikon Zfc นะครับ ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็น่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ เพราะว่าแสงตอนเช้าน่าจะสวยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขับรถแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ ก็มาอยู่ถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ หลังจากเราขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็ต้องมาแต่เช้าเลยเนาะเพราะว่าตอนแรกเช้าที่จริงเราเปิดคลิปเช้านึงเพราะเราแอบถ่ายรูปไปแล้ว วันนี้นะครับจะมาลองใช้ตัวกล้อง Nikon Zfc นะครับว่าเป็นยังไงบ้างติดเลนส์ 16-50 นะครับ f 3.5 ถึง 6.3 นะครับเป็นเลนส์ kit ของมันเลยนะ ซึ่งสนุกดีนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็แอบเอา 850 ใส่กระเป๋ามาด้วยนะครับ วันนี้นะครับพาน้ามิวมาด้วยนะครับน้ามิวโชว์ตัวหน่อยครับ นะครับน้ามิวก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางของพี่บิ๊กนะครับ เป็นคนถ่ายวิดีโอให้นั่นเองนะครับ <laughs> พอดีใส่หน้ากากก็มันดึงไงนะครับ มันดึงนิดนึงอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน จริงๆแล้วแกรนด์แคนยอนตอนเช้าเนี่ยก็จะสวยนะครับ ตอนเย็นก็สวยเหมือนกันนะ ซึ่งชอบมากๆเลยนะ โอเค น้ำอย่างเขียวอะดูดิ ผมว่าตรงนี้สวยมากเลยนะ ตัว 16-50อะครับ ผมรู้สึกว่าไอตัวเลนส์เนี่ยมันคือระยะ 24-70 ประมาณนั้นครับ ซึ่งคูณ 1.5 เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องตัวคูณ ที่จริงแล้วมันเหมือนเป็นเลนส์ตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยได้เลยนะเนี่ย ถ้าสมมุติใครนะครับที่ไม่คิดอะไรมากนะ แล้วเป็นกล้องที่แบบว่าเอาไปถ่ายรูปเล่นนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นกล้องสำหรับครอบครัว วันนี้เราก็มาลองใช้แบบเต็มๆจริงจัง extreme มากๆนะครับไป น้ำมิวหนีเล็งอยู่นานกำลังมองหามุมที่ใช้ได้ insert ที่ดี
ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม
เข้าใกล้อย่างระยะ พร้อมเร่ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ยัง <laughs> น้ำมิวกำลังเล็ง มองหาแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์นั้นเป็นใหญ่
โอ้ยแสบตาแสบตามองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโอ้ยเหี้ยตาเกือบบอด
จะดึงจะดึงจะดึง อันนี้วิวสวยนะ วันนี้เมฆเป็นใจมากเลย ดีนะฝนไม่ตก
ร้อนไหม
ร้อนนะ ร้อนเพราะหน้ากากเลยนะน้ำมิว ไอ้เหี้ยคือวันนี้อากาศดีนะ แต่ว่าต้องมาใส่หน้ากากไงโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
แต่สวยนะแถวนี้สวยมาก
เออ สวย สวยจริงไงเอามึงลองถือ ZFC บ้างดิ มา เดี๋ยวผมจะเป็น ผู้บันเทิงรายการชัมมาเป็นไงครับเป็นไงบ้างครับ
สีเขียวมันสวยมากเลยอ่ะ
เออ
มันคนละ feeling กับ DSLR นะทุกคน มันจะเป็นแบบ มันจะเห็นภาพที่เราถ่ายได้เลยอ่ะ แล้วสีเขียวตัวเนี้ยที่มันออกมา มันสวยมาก ทุกคนจะเห็นแบบในรูปตัวอย่างก็ได้
มีรูปตัวอย่างดีดนิ้วดีดนิ้ว
ที่เราถ่ายไว้อะ <laughs> ไม่ดังนี่ไม่ดัง
รายการผมต้องดีดนิ้วให้ดังนะเว้ย ผมดีดเอง
โอเค ทุกคนจะเห็นในรูปที่เรากับบิ๊กถ่ายไว้ว่าสีเขียวมันสวยมากสำหรับเรานะ JPEG อย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะเออ อ่าฮะนี่กำลังเดิน <laughs> นี่กำลังเดินไปสันทรายเนี่ยทางเข้าสันทรายมันไปไหนแล้ววะมันต้องเดินไปอีกไกลอ่ะก็ค่อนข้างไกลนะเอาจริงๆแล้วอ่ะอันนี้มองไม่เห็นจอเลยแต่ว่ากากาเอา
วันนี้เพราะมี
โอ้โห
ZFC บิ๊ก
ครับ
จะไปจริงๆเหรอ
ไป
มึงดูทางดิ
เขาบอกว่าการเดินเป็นไม่ใช่อุปสรรคของเราเว้ย
เป็นอุปสรรคไม่อย่าเรียกว่าเรา
เรียกว่ากูเอามึงใช่ไหม
<laughs>
กูมึงเป็นอุปสรรคใช่ไหม
โอเค ก็จะบอกว่าเอากล้องไปเลย
เอากล้องมาแล้วมึงก็เอามา
โอเคแลกกัน
โอเค นะครับตอนนี้นะที่จริงแล้ววันนี้เรากะว่าเราจะไปหลายที่มากแต่ว่าตรงนี้เราก็มาแวะสักประมาณ2ชั่วโมง <laughs> ก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่านานเพราะว่าเราอยากใช้จริงๆว่ากล้องมันสามารถรีดประสิทธิภาพได้แค่ไหนกับเลนส์ที่ตั้งชื่อให้ว่าเลนส์1ตัวเที่ยวทั่วไทยนะครับเพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่ามือใหม่ทุกคนน่ะจะต้องผ่านเลนส์นี้อยู่แล้วนะครับก็ลองหลายอย่างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็ เหนื่อยว่ะเหนื่อยเพราะหน้ากากจริงๆเลยขอเดินไปถึงที่ก่อน <laughs> มาพูดอีกทีหนึ่งเพราะเหนื่อยเพราะหน้ากากมาก
คือบิ๊กตอนเนี้ยดูทางมีแต่รอยรถล้อรถ คือมันไม่ใช่ทางคนเข้าอ่ะเพื่อน
สงสัยปิดไปแล้ว ทางไปสันทรายเพราะว่าแต่ก่อนยังเคยเข้าแบบเขาเรียกสันหินน่ะที่เขาเอาไว้ถ่ายกันแต่ก่อนผมเคยเข้าไปไงตอนนี้ปิดไปแล้วมั้งก็มีแค่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยไปกลับนะกลับไปตรงจุดเดิมแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักกันนะครับ
โอ้โหไม่มีความย้อนแสงเลยดีจังเลย
ใช่ครับ
ชัดมาก
กูกล้องตัวนี้ผมว่าโอเคเลยครับ
มันคือรุ่นอะไรอ่ะ
ZFC ครับ
อ๋อ
กล้องทรงมันจะเล็กโทหน่อยเป็น Nikon Zfc ถ่ายผมว่าถ่ายง่ายนะส่วนตัวผมว่าถ่ายง่ายมาก เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวขอมัดผมก่อน คือตอนนี้ผมยุ่งมากตอนถ่ายรายการรู้ได้เลยนะครับไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับเตรียมตัวออกรถ ก็ตอนนี้มาถึงที่นะครับเขาสามมุกแล้วนะแต่ว่าลิงเยอะมากนะ ลิงบวกหมานะครับก็ต้องระวังลิงปีนรถดีๆนะเพราะว่า <laughs> ที่นี่จอเจี๊ยกเยอะมากนะครับใช่ไหมมิว
เออ เนี่ย
เห็น <laughs> ปะปีนรถแบบว่า
ดู จะขึ้นไปแล้วน่ะ
นะครับ เยดอเขาเท่เลยแต่บอกเลยว่าสนุกนะมาที่ชลบุรีครับโอ้โหอุ้ย
โอ้ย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 
ต้องขับช้าๆด้วยนะครับ
ค่อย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 
ต้องค่อยๆไปนะครับเพราะว่าหนองลิงที่นี่เขาใหญ่นะครับ
โอ้ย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  ไอ้หนุ่ม ใจเย็นก่อน
อย่างกับผมมาสวนสัตว์เลยครับนี่คือวิวที่สวยงามมากนะครับแต่ว่าไม่รู้จอดตรงไหนนะครับตรงนี้เป็นที่จอดปะ
ไม่รู้อ่ะแต่วิวสวยมากเลยนะ
เออวิว
เนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย
สวยมากเลยอะเราลองเวียนขึ้นไปก่อนนะ
ไป
แต่ตรงเมื่อกี้สวยมากนะครับแต่ที่จริงเราน่าจะแบบวับวุบวับวุบวับจอดแป๊บนึงนะเอาจริงๆนะเขาสามมุกที่ผมแบบไม่ค่อยได้ขึ้นมานะเป็นเพราะว่าแบบลิงเยอะมากนะคือเขาจะมีวัดมีอะไรพวกนี้แหละอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าที่ไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าลิงค่อนข้างที่จะดึงรถเล่นนะครับเนี่ยครับเห็นไหมป้ายยังเขียนเลยระมัดระวังนะครับความเร็วของลิงนะครับเอ๊ะแต่ว่าระวังความเร็วรถนะครับ ไม่เรา
ความเร็วของลิงเฉย อันนี้
มาถึงแล้วนะครับอยู่บนยอดเขานะครับของเขาสามมุกแหละนะครับสวยมากนะครับใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะนะซึ่งวิวสวยมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้โชคดีมากนะที่ฝนไม่ตกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยวันนี้มาปุ๊บแดดร้อนร้อนจีเลยใช่ไหมครับน้ามิวขอสักรูปก่อน ผมบอกเลยว่าตัวนี้วัดแสงง่ายมากนะครับถือง่ายน้ำหนักเบาชิลมากครับสำหรับเลนส์ตัวนี้แล้วก็สำหรับกล้องตัว Nikon Zfc นะครับผมว่าได้ภาพที่ดีมากเลยสำหรับวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ คือตรงนี้แบบ สวยอะสวยมากๆเลย ชอบ นะครับชอบนะตรงนี้สวยดี ลองเปลี่ยนตรงนี้บ้าง โอ้อันนี้ยิ่งดีเลยใกล้ๆได้เก็บเต็มๆ โอเคเลยนะมาอยู่ตรงที่ร้านซูก่อนนะเพราะว่าแดดร้อนมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะดริปกาแฟตอนเช้านะครับซึ่งผมใช้กาแฟอาราบิก้าแท้ 100% นะครับเดี๋ยวเราจะมาดริปให้ดูกันซึ่งผมขายเองนะใครอยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับโดยการซื้อของกินผมนั่นเองนะก็ถ่ายรูปเหนื่อยๆนะตอนเช้าๆมาดริปกาแฟก่อนนะครับตอนนี้ประมาณ 10 โมงกำลังดีนะครับเปิดแก๊สนะครับเมื่อกี้ใส่น้ำไปแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ชายทะเลนะครับก็เดี๋ยวจะลองเดินถ่ายสักแป๊บนึงแต่แดดร้อนมากเลยตอนนี้เที่ยงเป้งเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่ได้รูปดีพอดีเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดจีนนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรนะครับ ตอนทางเข้าอ่างศิลานะครับ ก็จะมีวัดตัวนี้อยู่นะครับ ก่อนถึงบางแสนนะครับก็มาถ่ายเย็นๆละนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปเนี่ยเราจะขึ้นเขาสามมุกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไปอยู่ตรงข้างล่างนะ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากๆเลย ก็เลยเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะไปไหมเลย ก็มาแวะวัดนี้ก่อนเดินเล่นๆก่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็สวยดีนะครับ สีแดงเยอะมากนะครับ สวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นแหละนะครับ ลองกับกล้อง ZFC นะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้มาลองกล้องนะครับ ZFC นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สะพานใหม่นะครับของ ชลบุรีนะครับ อยู่ตรงบางแสนแหละนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคนตรงนี้นะครับไม่ค่อยมีก็ขออนุญาตถอดหน้ากากนะเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าได้ลองใช้งานนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะก็รู้สึกว่ากล้องตัวนี้ feeling ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟล์เรื่องของอะไรนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เรื่องของโฟกัสเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นกล้องที่ไม่ได้ถ่ายยากนะครับ ใช้ง่ายสะดวก ผมว่าคุณภาพไฟล์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ และผมนะครับได้ใช้เลนส์ kit เลยนะ 16-50 นะครับ f 3.5 ถึง 6.3 นะครับ ผมมองว่าติดกับกล้องตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล้องที่คู่กับเลนส์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับกล้อง Nikon Zfc นะครับ ความรู้สึกที่ได้ใช้นะครับ ผมรู้สึกว่าการจับถือเนี่ยค่อนข้าง feeling เหมือน FM2 มากๆเลยนะครับ แต่การจับถือเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะทำยังไงให้มันจับง่ายๆขึ้นนะครับ1ห้อยคอนะครับ2นะครับพันกับมือนะครับ พันกับมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นะครับ มันจะไม่มี grip นะ แต่ตอนนี้มันมี small grip นะครับทำออกมาเสริมได้นะครับ แต่ถ้าสมมติใครไม่อยากได้ small grip นะครับ แนะนำว่าให้ใช้นิ้วก้อยนะครับ วางเป็นฐานล่างนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้กลับอย่างนี้นะครับ ถือว่าจับแน่นและปกติดีนะครับ ส่วนภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เบามากนะครับ เบาแล้วก็ทำงานไปไหนมาไหนเนี่ยถ่ายรูปสนุกมากๆจริงๆนะครับ เป็นกล้องที่ friendly เข้าหาคนง่ายนะครับ แล้วก็ทรงสวยมากๆเลยนะครับ ผมสนุกกับการที่ได้ใช้กล้อง Nikon Zfc นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง Big picture thai ครับผมนะครับมีทั้ง Facebook IG นะครับแล้วก็ YouTube นะครับชื่อว่า Big picture thai นะครับใครชอบนะครับก็ไปสามารถดูรูปได้ที่ IG กับ Facebook แล้วก็ใครครับที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Big picture thai ไว้ด้วยนะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆลงเสมอนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมอีกนานแน่นอนนะครับเพราะผมซื้อมาใช้เองนะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ